สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์กับครูโอกัญญวีการพีรกุลนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ คุณครูก็มอบหมายภาระงานมีทั้งการเก็บรวบรวมงานส่งครูเข้าอัลบั้มนะคะ หรือจะเป็นงานกิจกรรมต่างๆที่คุณครูให้ไว้นะคะ เด็กๆสามารถไปติดตามย้อนหลังนะคะ หรือจะส่งงานย้อนหลัง ครูยินดีรับนะคะ ในส่วนของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ส่งเรื่องราวของท่าทางประกอบเพลงนะคะ ที่อยู่ในหนังสือแบบเรียนด้วยก็คือท่าทางประกอบเพลงป่าดงพงพีนะคะ ในคราวที่แล้วเนี่ยจะเป็นรูปแบบของภาษาท่านาฏยศัพท์นะคะ ในประกอบกับบทเพลงป่าดงพงพี สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้ความคิดความรู้รวบยอดที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูมาตั้งแต่ต้นในเรื่องของจินตนาการสร้างสรรค์ ใน โค้งสุดท้ายนี้ของจินตนาการสร้างสรรค์ วันนี้คุณครูอยากเห็นลูกศิษย์ของคุณครูนะคะ ได้ปลดปล่อยความเครียด ปลดปล่อยอยาก เอ่อยืดเส้นยืดสายนะคะ เด็กๆเลือกบทเพลงที่ตนเองชื่นชอบนะคะ อิสระเลยวันนี้เด็กๆชอบเพลงแบบไหน เด็กๆชอบเพลงแนวอะไร เด็กๆฟังแล้วรู้สึกสนุกสนาน ฟังแล้วรู้สึกหัวใจพองโต ฟังแล้วรู้สึกสดชื่น ฟังแล้วรู้สึก สบาย เลือกมาหนึ่งบทเพลงนะคะ เสมือนว่าตัวเองเป็นนางเอก เอ็ม วี พระเอก เอ็ม วี พระเอกมิวสิก นางเอกมิวสิกเพลงนี้ เด็กๆใส่ท่วงท่าลีลาที่เด็กๆได้เรียนไปกับคุณครูนะคะ มีทั้งแบบนาฏศิลป์ไทย มีทั้งใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีทั้งเอาอุปกรณ์นั้นมาช่วยเสริม มีทั้งแต่งตัวให้เข้ากับธีมนั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ เอามันเข้ามาขมวดรวมกันแล้วทำงานส่งครูกันนะคะ วันนี้เราบันทึกคลิปส่งครูนะคะ งานชิ้นนี้นะคะ ส่งเป็นคลิปนะคะ ความยาว แล้วแต่เด็กๆเลย นะคะ เด็กๆจะร้องเองทำเองร้องเองร้องรำทำเพลงด้วยตนเอง เล่นดนตรีมาเอง จัดเลยค่ะลูก หรือจะเปิดเพลง สะบัดโยก ปลดปล่อยมาเลยค่ะลูกนะคะ ถือว่าวิชาครูเป็นชั่วโมงแห่งการปลดปล่อยแล้วกันนะคะ เป็นการได้ คลายผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ หลังจากฟังคำอธิบายครูเสร็จแล้ว หลายๆคนที่ยังค้างงานครูอยู่ ก็ติดตามงานส่งงานย้อนหลังครูรับ แล้วครูก็ยังรับตรวจอยู่ครูเข้าใจนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ครูเข้าใจเด็กๆพร้อมที่จะส่งส่งมาเลยค่ะ คุณครูก็จะเช็คแล้วเก็บงานให้เด็กๆไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น สบายๆกันนะคะ แต่ ระยะเวลาที่คุณครู จะรอตรวจงานนี้ก็ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะจนถึงวันจันทร์หน้านะคะเพราะว่าเราเรียนกันวันอังคารถูกต้องไหมคะครูก็ให้เด็กๆนะคะเคลียร์งานนะคะส่งงานครูมาได้ตลอดนะคะแล้วที่สำคัญที่คุณครูบอกว่าให้หนูรวบรวมงานมันก็จะเป็นการใช้แอปอะค่ะลูกแอปที่เอารูปภาพงานต่างๆเนี่ยเข้ามาไว้เป็นเฟรมเฟรมเฟรมอยู่ในกรอบเดียวกันเนี่ยนะคะมันก็จะมีแอปพลิเคชันที่สำหรับ รวบรวมรูปภาพเหล่านี้เป็น collage collage เป็นรูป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 มานะคะเพราะฉะนั้น เด็กๆฟังครูนะคะ วันนี้เข้าเรียนช้าเข้าเรียนสายใช้โทรศัพท์ผู้ปกครองเปิดมาเมื่อไหร่เรียนกับครูเมื่อไหร่วันนั้นเข้าใจแล้วก็ทำงานส่งครูได้เลยยินดีนะคะที่ท่านผู้ปกครองจะช่วยนะคะ ออกความเห็นดีไซน์แต่คุณครูอยากเห็นเด็กๆได้นำความรู้รวบยอดที่เรียนกับครูมาถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของจินตนาการสร้างสรรค์แต่ครั้งนี้สร้างสรรค์อย่างจริงจังโดยที่ไม่มีกรอบครูไม่ได้กำหนดเพลงแต่ให้เราเลือกให้เราออกแบบให้เราดีไซน์งานที่จะส่งของเราด้วยตัวเราเองเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆส่งงานครูเป็นคลิปนะคะใต้โน้ตที่ครูจะเขียนโน้ตทิ้งไว้ในห้องของนักเรียนส่งใต้นั้นก็ได้ ไลน์ส่วนตัวครูก็ได้แต่ที่สำคัญอย่าลืมพิมพ์ชื่อ เลขที่ห้องให้ชัดเจนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ ครูจะรอตรวจงานนะคะสวัสดีค่ะ